มันสิบรุดมา เออ
โอเคโอเค
เออเดี๋ยวกูถ่ายคลิปก่อน เต็ดเด้อพี่น้องวันนี้วันนี้มีเก็บคลิปเก็บตกเด้อวันนี้ครับทีเด็ดทีเด็ดวาวเอ้คนคนแป้งหลางยางดี <laughs> วันนี้มาเอาอีกยังก่อนนี่บอกเขาเนี่ยวันนี้มาเอายังก่อนนี่ครับ
หาคงดีอย่างหวานเถอะแลหากินหวาน
อ่ะ หากินน้ำหวานมาสั่น
อืม
น้ำหวานจากยังครับ
จากหมิ่มจากพึ่งไม่สันแล้ว
มีมาสั่นมันคืออุปกรณ์เพิ่นครับใหม่แบบยาวเพิ่นครับนี่ อ๋อสิ เบื่อได้ครับเพิ่นว่ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งห้างหมิ่มครับว่าห้างใหญ่ห้างหย่อยจำได้ มีอุปกรณ์ผมมีอุปกรณ์อยู่มื้อนี้ อุปกรณ์มัน มันเตรียมควันมาอย่างดีพอมันนั้นมันหลับ แล้วคลิปเก็บตกหมดก่อนวันนี้เลยเตรียมของมาไว้ซื้อๆครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งห้างหมิ่มครับได้ก็ห้างหมิ่มฮะ นี่ครับห้างหมิ่มครับผมนี่ นี่ดิ ใส่ห้างหมิ่มฮะ ฮะ
แลหันเด้
ใส่ห้างหมิ่มนี่เพราะดำๆนี่แม่นบ่นี่ฮะ
แม่นแหละ
เฮ้ยเห็นแล้วครับพี่น้องนี่ดำๆนี่ดินี่นี่นี่ นี่ห้างหมิ่มเห็นแล้วครับนี่ แม่นเลยดำๆนี่ฮะเดี๋ยวบ่าวเอมันสิเอาฮะ <laughs> นี่แหละแม่นแล้วครับนี่ฮะบ่าวเอมันสิตัดลงกันเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งเด้อครับ
ดูโทกเนาะ
เดี๋ยวแปลงหลังก่อนนะครับนี่ผู้ โอ้ยเตรียมถ่ายอย่างดีครับโอ้ ห้างหมิ่มครับนี่เด้ นี่ครับห้างหมิ่มครับผมนี่ตัดให้มันขาด ตัดลงไหนเลย
ดึงเอาที่แหละ
ดึงบ่ถึง ตัดลงไหนมันขาดเลย ครับ ห้างหมิ่มครับนี่ครับผม จักมีมีหนามก็มีครับมีแต่ห้างมาเลยนี่ฮะ มีแต่ห้างมาเลยนี่ สงสัยมีแต่ห้างมันครับนี่ครับนี่ มีแต่ห้างมันครับนี่ มีแต่ห้างมันซื่อๆครับผมนี่ เอาฝาไปนี่ฮะ มีแต่ห้างมาเลยพี่น้องนี่ฮะ มีแต่ห้างมันครับผมนี่ ห้างนี่เอาไปสุดๆเลยครับนี่มีแต่ห้างมันครับนี่ มีแต่ห้างมันซื่อๆ หนามเต็มเนาะ ลูกมันรู้มีเนาะแต่หนามเนาะ ผลงานครับผมนี่ ผลงานครับพวกนี้ นี่น้ำน้ำเต็ม
อืมน้ำพอดีขึ้นแน่นอน
อืม
พึ่งแมนเถิงด้านออกหมด เนาะ
เที่ยว
พบยากกูดูว่าใกล้หนึ่งกูออกมาถึงงาน
สวย เที่ยวสวย
โอ้ยเด็กเป็น
หน้าผาฮะ
อืม
ผลงานมีแต่ลูกมีแต่หนามเต็มห้าง โอ้
เมื่อปั่นใจ จำชื่อเขา
<laughs> น้ำเต็มเลยครับนี่
ว่าเขาสมมุติว่า
เบิ่งน้ำเต็มน้ำเต็ม
บอกแน่เนี่ยน้อยกว่าว่า
แป้งล้างเรียบร้อย
รักใส่หนัง
บ่ถ้าโอ้ยถ้าว่าผัวก็ว่า
<laughs> น้ำเต็มครับนะเบิ่งเขาเบิ่ง
ข้ามโลแอวหายตายแต่เด้ตัวว่า
นี่นี่นี่
ไอ้
เอาเองคนไหนผลงานมาอะไรนี่ฮะ
บ่สมมุติ
แม่ก็อยู่หัน
โอ้
สมมุติว่าเจ้ารักใส่น้ำจังซั่นจังซี่บ่อะไรซี่นะพวกแม่ก็คิดจังซั่นนะก่อน
ห่างเต็มห่างเต็ม เต็มห่างไหม เพราะว่าเต็มห่างดูว่าได้
โอ้ยตายแล้วมาเขียนแห้งแล้ว
แม่เต็มห่างแต่ว่าน้ำ
รถไปอยู่
อืม
เต็มห่าง
ยังนะว่ายังโองทรงเสงเมาเหล้าบ่เฮาว่า
เมาเหล้ายัง
บ่แล้วเพิ่นว่า
โอ้น้ำเฮียเบิดบัด
ลูกเขาอยู่
ง่ายเห็นเฮียเนาะเอาใส่ถุงใส่ชามนะที่ว่า
ลูกลูกเพิ่นว่า
ชามมาใส่โอ้ย
เจ้าใช้น้ำ
เต็มครับ
ออก
แต่ว่าน้ำเต็มครับ
น้ำบ่เพิ่น
ได้อยู่เป็นหมอนะ
เฒ่าเด้อ
บ่าวเอคน
ใช่ยัง
บ่าวเอบ่าวเอ
เฮาบ่ทันได้ใส่พ่อเม็ดอยู่
เขาเปิดอยู่บ้านเพิ่นว่าน้ำบ่น้อยบ่มี
ขีบเก็บตกขีบเก็บตกบ่าวเอคน
เออ
น้ำบ่มี
ตัวนี้มันแม่ลูกตัวนี้ลูกมันซื้อกำลังบินได้
เออเออเออบ่เกลือ มีใส่น้ำโซนคอยนั่นแหละครับ
ตัวนี้ เอาไว้นี่เลยไปขอมันเอาแต่หนามมาใส่
บ่ใหญ่โตนี่แหละซุ่มนั่นเขาก็บ่ทันได้
แกหนามมาใส่ฮะ
ไปว่านํดอก
ล้างมือคุณแม่
อืม
บักลาแห้งแล้วยังพูดอัดกูคือเก่าอยู่บักลา
เต็มห่างครับ
บ่จักมันบ่มั่นใจเฮาว่าบ่บ่ต่อบ่ต่อ
น้ำ
อ่า
บ่ใส่เฮาว่าใส่ต่อบ่ต่อ
ก็จังเขาว่าโอ้ยมีน็อตเขียนแห้งแล้วตายได้เด้ตัวว่า
เดี๋ยวซิมมังกร
มีน็อตเขียนแห้งแล้วบ่ใส่น้ำบ่เจ้าใส่แล้วว่าจ้ะ
ซิมมังกรครับ หวานกรอบ
เขาก็เช่าใส่ตัวเนาะก็น้ำบ่ออกเว้ย
ต่ออีของใส่น้ำบ่พอ
น้ำบ่มา
เออก็แม่นอยู่แต่ว่าถ้าเฮาอัน
ได้ใส่ใช้
คุยกันเอาว่าซั่นดอก
หวานกรอบ
มื้อนี้โกนลงโซนนี่มื้อนี้โกนลงโซนนี่
กินเดี๋ยวจะออกก็บ่จะเพื่อน
ให้มันใส่เสมอกัน
โอ้
นะ
เฮ้ยกูทัดเอาออกอยู่แล้วกินข้า
วันนี้ทอหันก็จะให้ต่อทอหน่อยนะ
หวานกรอบ
กินข้าโอ้ใส่สามบ่
แม่นบ่ตอนไป
ปาดต้องใส่
หัวหน้ากลุ่มนี่
หวาน
สาม
ก็ไป
แห้ง อยู่ข้างๆที่พักดี
เอา ถอยถอย
ต่อออกมาให้มันก็ต่อไปจากซุ่ม
หวานแห้ง
ก็ต่อหน่อยตัว
เราเองเราเองทำงาน
เฮ้ยต่อต่อต่อสี่หนแม่นบ่เขาบ่ให้ต่อทอใหญ่ลงมาเลยนะ
ลูกลูก
เฮ้ยต่อทอน้อยๆหันลงมาใสจังซี่นะ
บุคุ้มค่า
ลูกลูก
ต่อไปก็ต่อเอาต่อเอา
ตัวนี้
เออ
หางมันกายหลังเบิดเลยครับนี่แล้วแต่หนามมัน
กูต่อทอใหญ่กูหน่อยกูบ่ใส่ ก็มันก็ต้องถือกัน
แต่ว่าหวานหอมขนาดนี้นี่
ก็ต้องเคลียร์อีกรอบ
โอ้ไม่มัน
น้ำบ่มี
ต่ออยู่เฮาต่อเฮาก็เสียบต่อหน่อยแล้วออกมา
เต็ม
เออเออถือแล้ว
เห็นตัวเป็นทรายเฮาต่อมา
เออถือแล้วถือต่อทอทอหน่อยต่อทอใหญ่
ต่อความแล้วจังว่า
อืม
เจ้าจะใส่น้ำกลางคืนเด้อโอ้มันคือจังกูสิลักได้ลักใส่น้ำกลางคืน
เออเอออาจสิเว้าอยู่คำนี้
เอาโต้โต้ก็สิบ่คิดบ่
ก้มจะกล้าละมั่งนะละหน่อย
เออนี่
เต็ม
ก้ม
นี่นี่คือคำคำบอกหันที่จัง
เต็ม มึงบ่าว
หลัง
ว่าเอ้า
เอเหรอ
จะแปะ
เราไปด่าบ่จังค่อยว่า
บ่
โอ้
มันว่ากูสิลัก
คอยคืดไป
น้ำเต็มหม้อ
ใส่น้ำ
จังซั่นที่เอื่อยจังว่าโอ๊ยตายเด้อสองคนมัน
เด้อครับหอมกรอบขนาดน้ำนี่
เอาออกบ่ต้องใส่ฮะวะมันบอกได้กูก็
คือคักคือแน่แท้
โอ้
บ่ได้คิดฮักว่าอีหลี
เออ
มันแสดงว่ามันอยากเฮาลักใส่น้ำเฮาก็ว่าจังซี่
อืม
โอ้
ลักใส่น้ำกลางคืน
เออ
ก็ว่าอีหลีเนาะแม่น
เออ
เต็มหม้อครับเต็มหม้อน้ำ
พอกระยานเจ้าเขียดแห้งที่จังคอยมานี่
บ่ เนาะ
เต็มหม้อเต็มหม้อ
เอ๊ะเอ๊ะเป็นตาแสบคักน้องเอ้ย
จนเต็มหม้อเนาะน้ำมันเนาะ
มา
ล้างหัวละมือเลย
ล้างเรียบร้อยแล้วว่าท่าน
ล้างอยู่ล้างอยู่
โตโกนมาบ่จังมือเลย
เอามีดแหน่ปาดเราก็บ่ปาดดอก โอ้
โอ้แม่รูมแน่นั้นก็ออกได้หลายกันแหละ
เอาผ่าซอยซอยลงหัน
อ่าซอยใช้หวานมาซอยสนะ
เอามีดผ่าก็บ่เอา
ก็คือสิว่าเอามือปั่นคือเราบ่
อ่า
โอ้ยปั่นมันก็ไข่ชุบ
โอ้มันจนเบิดเลยเอาซอยอีหยังแต่งาม่วง
มันจะงามวง
มาลูบลงให้หมด
มีจุกผู้ผี
หวานหวานครับ <laughs>